เหตุผลทำไมพีจึงซื้อเจ้าตัว POCO F หก กับราคาเริ่มต้นคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทครับ บอกเลยว่าตัวนี้พีกดในการสั่งซื้อ ซึ่งพีสั่งซื้อเอง ซึ่งพีดูงานเปิดตัวครับ พีว้าวมากกับสเปคครับ ราคาคือบอกเลยว่ามันคุ้มมาก พีซื้อเป็นความจุที่เป็น ห้าหนึ่งสอง กับ แรมสิบสอง กับราคา หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทครับ ซึ่งพีว้าวมากกับการเปิดตัวให้ ซี พี ยู Snapdragon แปด เอ็กซ์ Gen หนึ่ง ครับ ซึ่งพีสั่งซื้อตามลิงก์ครับผมที่พีแนบให้พีกดในการสั่งซื้อจริงครับผมบางคนบอกว่า เฮ้ยไวหรือเปล่าได้ไหมหรือเปล่าเครื่อง ซื้อให้ดูเลยว่า อันนี้ครับผมกดให้ดูเลยนี่ครับให้ดูเลยว่าพีสั่งซื้อมาด้วยเงินของพีเอง รอดูคลิปในการแกะกล่องพรีวิวแล้วก็รีวิว test เกมได้เลยครับ ซึ่งคอมเมนต์บอกเลยว่าให้พีทดสอบอะไรครับ พีสั่งซื้อเป็นสีไทเทเนียมครับ ซึ่งพีชอบมาก พีจะเอามาเปรียบเทียบกับสีของ iPhone ครับ พีอยากได้มากครับ ซึ่งพีดูในงานเปิดตัวครับ คือว้าวมาก ซึ่งราคา ตอนแรกพีคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะ สองหมื่น กว่าบาทไหม แต่เปิดตัวออกมาราคาหมื่นกว่าบาท ซี พี ยู Snapdragon นะครับผม แปด เอช นะครับผม Gen สาม อีกครั้ง แปด เอช Gen สาม ซึ่งให้มาบอกเลยว่าอันนี้ตื่นเต้น คือบางทีพูดผิดพูดถูก เพราะว่าตื่นเต้นครับ สเปคให้มาคือมันเกินคุ้มจริงๆครับ คือให้ชิปให้อะไรมา คือโหดครับ ซึ่งพีสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้แหละ เป็นของ Official อยู่แล้ว เป็นเครื่องศูนย์ Thai ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปค้นหาว่าเป็นลิงก์ปลอมครับ ซึ่งพีซื้อมาจากลิงก์เนี่ยพี่ก็กดผ่านลิงก์พีแหละในการสั่งซื้อครับ บอกเลยว่าสเปคคือโหดมาก ตัวกล้องครับผม ห้าสิบ ล้าน พร้อม โอ ไอ เอส พี่จะคุ้มไปไหน คือสเปคหน้าจอครับ หน้าจอคือเป็นหน้าจอแบบตัวที่เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เป็นหน้าจอ AMOLED ครับ คือสเปคคือหายห่วงครับ Fast Charge ให้มา Turbo Charge เก้าสิบ วัตต์ แบต ห้าพัน โอ้พระเจ้า พีคิดว่าราคา สองหมื่น กว่าบาท คือทำไมทำโหดจังกับตัวนี้ คะแนนนะผม AnTuTu อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน มันจะโหดไปไหน <laughs> ป้า ซึ่งแบบ คือแบบบางทีพีไม่เคยรีวิวมือถือที่มัน อันนี้ไม่ได้เวอร์นะครับ คือถ้าใครดูงานเปิดตัวแล้วจะรู้ว่ามันคุ้มไปไหนครับ แล้วใช้หน่วยความจำได้เป็นแรม แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ นะครับ อีกครั้งเป็นแรมแบบ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ใช้ตัว ยู เอฟ เอฟ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ป้า <laughs> อันนี้แบบรีวิวแบบให้ดูเลยว่า คือสเปคโหดมาก เป็น flagship ซึ่งพีคาดว่าราคา สามหมื่น อ่ะ ซึ่งแบบโห POCO ทำมาแบบโหดมากครับ บอกเลยว่า คือเป็นอะไรที่พีแบบว้าวมากครับ แล้วมีการใช้ที่เป็นตัวแบบ cooler ในการระบายความร้อนของตัวเกมครับ เล่นเกมพีบอกเลยว่ามันสุดยอดครับ พวกเกม Genshin Impact เพราะว่าพีสัมผัส ซี พี ยู ตัวนี้มา ซึ่งพีสัมผัสกับตัว flagship ราคาหลัก สามสี่ หมื่น แต่พี่แกขายหมื่นกว่าบาทครับ คือราคานี้อ่ะโคตรคุ้ม คือไม่ไม่อวยครับ คือคุ้มครับ แล้วสเปคผมที่พีดูอ่ะ คือสเปคให้เป็นตัว Liquid Cool เทคโนโลยีเทคโนโลยีเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ครับ ซึ่งบางทีอ่ะบอกเลยว่าตัวสเปคตัวนี้คือมันคุ้มจริงครับ แล้วการระบายความร้อนคือให้มาโหดมาก บอกเลยว่าโหดมาก แค่หน้าจอก็ก็คุ้มอ่ะ หน้าจอคือ หนึ่งจุดห้า เค สีสันบอกเลยว่ารองรับ เอช ดี อาร์ รองรับ Dolby Vision คือจะโหดไปไหนครับในการใช้งาน แล้วก็เป็นตัวที่บอกเลยว่า คือแบบแบตอะให้มาเกินอ่ะ สามสิบห้า นาทีชาร์จ หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ คือเต็ม โอ้คือแบบ อะไรอ่ะ คือแบบไม่อวยครับ ซึ่งพีก็กดมาด้วยเงินของพีเอง รอดูคลิปครับ พีจะแกะกล่องด้วยแบบไม่ปานีไปเลยครับว่ามันเป็นไงบ้างครับ ซึ่งเอาตรงนะเป็นสมาร์ทโฟนที่พีรู้สึกว่า มันเป็น ยู เอฟ เอฟ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้วทำให้ ROM อ่ะมันอ่านเขียนข้อมูลบอกเลยว่า work มากครับ ซึ่งสเปคมันละเอียดมาก สเปคมันจัดเต็มมันเป็นครอบคลุมครับ ซึ่งบางทีพีอยากดูงานเปิดตัว พีรู้สึกว่า เฮ้ย ให้มาขนาดนี้ดูกล้องครับ กล้อง ห้าสิบ ล้าน มี โอ ไอ เอส ซึ่งโหดมาก มีเลนส์ ultra wide อยู่ที่ แปด ล้านครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริง ค่า F รวมแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ซึ่งว้าวมาก คือ คือว้าวอ่ะ คือว้าวอ่ะ เป็น Ultra เอช ดี ด้วย คือถึงแม้ว่ากล้องจะไม่ร้อยร้อยแปดล้าน แต่พีรู้สึกว่า ห้าสิบ ล้าน มันเป็นอะไรที่เซ็นเซอร์ของตัวยี่ห้อนี้อ่ะทำงานได้ดีมากครับ แล้วก็กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านสำหรับพีมันเพียงพอมากครับ แล้วมีตัว A O N ในการตรวจจับครับ เช่นพีผมเอามาโปรแบบนี้ มันจะมีการตรวจจับที่แบบว่า คือมันมันโอเคอ่ะ ซึ่งเป็นการที่พีมาพูดถึงสเปคแบบ เฮ้ย มันคุ้มมากที่มันมีการตรวจจับครับ มันมีตัวแบบ เอ ไอ แบบทดสอบท่าทางหรือรายการแบบเราขยับมือขยับไป มันมีการแบบหน้าจอหมุนอัจฉริยะในการใช้งานครับ บอกเลยว่ามันสุดจริง น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม ความบาง เจ็ดจุดแปด ครับผมมิลลิเมตร อะไรอ่ะ มันจะบางและขอบจอมันมีความแบบบางและลงตัวครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ พีลงทุนในการสั่งซื้อซึ่งทุกตัวแหละพี่ก็ซื้อมารีวิวเองครับ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะคุ้มค่าคุ้มราคาไปไหนครับ ในส่วนตัวที่เป็นตัว Poco F นะครับผมที่เป็น เอฟ หก ตัว Pro จะวางจำหน่ายที่แอปสีส้มนะครับเฉพาะพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ ตัวนั้นสเปคก็แรงครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ของกล้องก็จัดหนักจริงสำหรับใครชอบตัวกล้องแล้วก็สเปคแรง ตัวนั้นก็โหดมากครับสำหรับตัวนั้น ซึ่งพี่รู้สึกว่าตัว Poco F หก Pro ครับ พร้อมตัวหน้าจอจะเป็น Q นะครับผม ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus ถือว่าหายห่วงครับ หน้าจอ AMOLED ครับ ราคาถือว่าเริ่มต้นนะครับผม หมื่นสามพันเก้าร้อย กว่าบาทครับ ช่วงโปรโมชั่นบอกเลยว่าสเปคตัวนี้ก็จัดเต็มครับ ซึ่งพีรู้สึกว่ามันเป็น body ที่สวยงามครับ เอาตรงนะ body มันมีความแข็งแกร่งของการดีไซน์ครับ แล้วก็หน้าจอครับ หน้าจอมีความสวยงามลำโพง ทั้งคู่เป็นลำโพง สอง ตัวแบบ Dolby Atmos ครับ ซึ่งพีรู้สึกว่า Snapdragon แปด Gen สาม แปด Gen สอง นี่ ตัวนั้นนะผมตัวที่เป็น Poco F หก Pro ครับจะเป็น แปด Gen สอง ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่การระบายความร้อนตัว สาม เอส นะครับผมตัว สาม จะดีมากครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคมันมีความใกล้เคียงกัน แต่ถ้าใครจัดหนักจัดเต็มตัว Pro จะมียิบย่อยที่ละเอียดมากครับผมในการใช้งานครับ ซึ่งส่วนตัวพีชอบตัว เอฟ หก อ่ะ พี่เลยสั่งซื้อ เอฟ หก ซึ่งพีซื้อมาจากแอปสีฟ้าหรือว่าแอป Lazada ครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ บอกเลยว่าสเปคกล้องก็ใกล้เคียงผม กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี โอ ไอ เอส เหมือนกัน ซึ่งสเปคก็หายห่วงครับ แต่ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony บอกเลยว่า เฮ้ย รู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงผม แต่ถ้าพี่รู้สึกว่า fast charge หนึ่งร้อย วัตต์กับ เก้าสิบ วัตต์ มันก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ส่วนตัวพี่รู้สึกว้าวมากกับตัว Poco F หก กับ เอฟ หก Pro ในการเปิดตัวครับ สรุปเลยที่พี่สั่งซื้อตัว เอฟ หก ก็เพราะ Snapdragon แปด นะครับผม Gen แปด เอส Gen สาม ซึ่งกับราคาตัวนี้คือคุ้มมาก แต่สำหรับตัว เอฟ หก Pro ใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ครับ ส่วนต่างมันก็ไม่ต่างกันมากมายหรอก ซึ่งบอกเลยว่า body ของตัว F นะครับผม หก Pro จะมีความสวยงาม ซึ่งตื่นเต้นมาก รอชมครับ พี่รับของมาพี่จะแกะกล่องให้ดูครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดผม subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ